ตื่นเช้ามาก็ต้องกาแฟแก้วนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ Room Coffee นะคะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ และรสชาติกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ไม่มีน้ำตาลทรายนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะเพื่อนๆ และนอกจากนี้จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ เพราะเขามีทั้งโสม มีเห็ดหลินจือนะคะ มีถั่งเช่านะคะเพื่อนๆ มีทั้ง คิว เท็น กรดอะมิโน แปด ชนิดนะคะ ในจากโกจิเบอรี่ extract นะคะเพื่อนๆนะคะ และนอกจากนี้นะยังมีตัวช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ อย่างเช่นไลโคปีนนะคะ วิตามิน เอ นะคะ บิลเบอรี่ โกจิเบอรี่นะคะ แล้วก็ลูทีนนะคะ และนอกจากนี้นะ ผิวยังแลดูสุขภาพดีนะคะ ด้วยกลูตาไทโอนนะคะเพื่อนๆ ทับทิมนะคะ และก็วิตามิน อี นะคะ ไม่พอนะคะเพื่อนๆ เขายังมีวิตามินซีด้วยนะคะ จากมะขามป้อมนะคะ เชอร์รี่ทาร์ต อะโกลาล่าเชอร์รี่นะคะ rosehip extract นะคะ สารสกัดถึง สามสิบหก ชนิดเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ยังไม่พอนะคะเพื่อนๆ การที่เพื่อนๆกินกาแฟดำอ่ะ มันก็ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ฤทธิ์กาแฟโดยทั่วไปเนี่ยเขาขับนะคะ ทั้งสารที่ดีและก็สารไม่ดีนะคะ ออกจากทางปัสสาวะนะเพื่อนๆ รวมถึงแคลเซียมด้วย ในตัวนี้นะ มีเมล็ดเจียนะ ซึ่งมีแคลเซียมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีโอเมก้าสามด้วยนะคะเพื่อนๆ และนอกจากนี้นะ เขายังเติมตัวแคลเซียมกับแมกนีเซียมเข้าไปนะคะ เพื่อให้การดูดซึมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เจทานได้มุสลิมทานได้นะคะ ยอดมากเลย ดื่มแล้วสดชื่น